ตรงไหนบ้านโคอีตรงไหนบ้านโคอี
มาแถวปั๊มนายสาววะ
ใช่ครับ ตรงไหนบ้านโคอีถึงบ้านโคอีแล้วถึงบ้านโคอีแล้ว หน้าบ้านโคอี
ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ลุงมาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนนี่ผมขโมยมาได้ผมขโมยรถมา
โคโค่มึงไหวเพื่อน มึงไหวมึงไหวมึงไหวโคโค่
หอมหอมเต้นหอม
สวยเอ้ย
ไม่ต้องยิงก็ได้ไม่ต้องยิงก็ได้ไม่ต้องยิงก็ได้มาโค้คนเดียวเลย ถ้าวิ่งเคี้ยอะไรของมึงอะไอสัตว์ ฮะ ไอ้โคถ้าวิ่งเคี้ยอะไรอะไอสัตว์
รถประมูลหลุดช่างมันเถอะ
แข่งไหม
สวย
ไม่เท่าเลยอะไอสัตว์
มาแล้วครับมาแล้วครับหน่อยหออุ้มมาแล้วหน่อยหออุ้มอุ้มเองอุ้มเอง
โอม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 
มาโค้กระเป๋าอะไร
ไอมาโคลำไอเหี้ย
ตองเก้าครับ
ชุบเลยชุบเลยมีชุบเปล่า ไม่ได้
หมดยังหมดยัง เฮ้ยเอามาดิเอามาดิเอามาดิ ระวัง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 
ช่วยได้ไหมครับโดนตำรวจเป็น10เลย
เฮ้ยรวมหน่อยอยู่หลังบ้านคุย
เต็มเต็มลุงมาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
เร็ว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 หลังบ้านคุยด่วนด่วนหลังบ้านคุยหน้าบ้านโอหน้าบ้านคุยเยอะ
เยอะมากนะบ้านคุย
เยอะมากเยอะมากเยอะมากด่วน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 ไอ้นี่เทลดิ้ง
มาบ้านโคอีดิน้อง
จัดเยอะจัด
บ้านโคอีบ้านโคอีมันเดากูไอ้พวกเหี้ยแฉงอยู่เร็ว
กำลังตามมากำลังตามกูบ้านไอ้นี่ปั๊มไดโนเสาร์ปั๊มไดโนเสาร์ปั๊มไดโนเสาร์
เฮ้ยแป๊บหนึ่งได้ป้าแป๊บหนึ่งได้ป้าแป๊บหนึ่งได้ป้าไอ้เหี้ย ยากนะไอ้สัตว์ยากนะ หัวแข็งเหรอไอ้สัตว์ยากยากนะเว้ย ยากนะ ยากนะแค่นี้นะ ยากนะ โอ้ย ห่อมันไปดิห่อมันไปดิยิงไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้ไปห่อมันด้านซ้ายเดี๋ยวกูเตียง
ไม่มีห่อไม่มีห่อ
อะไรสัตว์ ห่อไปห่อไปห่ ห่อไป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  ห่อไปห่อไปห่อไปมาห่อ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 
นึกถึงใครคนนึงขึ้นมาแล้ว
ห่อไปห่อไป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 ต่อแล้วไปเอาต่อมันมามันมารีบไปรีบไปมันมามันมารีบไป โมโหเร็วๆระวัง เล่นก่อนก็ได้โมโหไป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 เออสวยขึ้นรถไว้ไล่นี่ไป
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้ครับ
อย่าปลดล็อกนะ เต้นระวัง
พี่จอร์ด
ไป แยกศพออกมาแยกศพออกมา
เอ้ยชุบโคอีหน่อยดิ ฮัลโหลโคอีชุบโคอีหน่อย มดมีที่ชุบไหม
ระวังไม้ระวังไม้ใจเย็นโอ้ย ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
ขึ้นมาอย่างวะ
โอ้ลงไปชุบเต็นท์หน่อยโอ้
ไม่มีแล้ว
ใครมีที่ชุบบ้างวะ
ตาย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 
ใครมีรถมั่งใครมีรถมั่งใครมีรถมั่ง
หลบหลบหลบชุบเอง
พี่บอสพี่บอสเอาไปดิพี่บอส
เอาอะไรรถไอ้เต็นท์ล็อกอยู่ ไปคันในโฮก่อนได้คันในโฮอ่ะ
ไอโฮอยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่
กลับไป service ก่อนกลับไป service
ปวดมาแล้วต้องออกแล้วต้องออกแล้ว
ไปด้วยไปด้วยมีรถว่างไหม
ต้องกูลงต้องกู
มีรถว่างไหมมีรถว่างไหมมีรถว่างไหม
กูเลี้ยวกูเลี้ยวว่า
เดี๋ยวตำรวจยิงเลยเหรอทำไมยิงเลยอ่ะ
ไปด้วย
กูเลี้ยวว่างกูเลี้ยวว่าง
มันขึ้นรถไม่ได้
เฮ้ยผมโดน
ต้องกูลง
ไม่มีศพผมต้องเตือนไม่มีศพ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตำรวจลบ
ไม่รู้พี่
เพื่อนกูหายไปไหนเฮีย เพื่อนกูหาย แรงโว้ย ไม่ผมถอยไม่ได้ในกี้นี้มันมาแล้วผมถอยไม่ได้อะ ถอยไม่ได้เลย
มีวอลป่ะครับ
ไม่มีเลยครับไม่มี
สวย สวย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยเฮียมัน
โอ้ยเหี้ยเสาร์อาทิตย์
เฮ้ยเอาเพื่อนมันอยู่นี่เฮีย หน่อยดิหน่อยดิมันอยู่ในนี้หรอแคมป์หรอแคมป์หรอแคมป์หรอไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โห
เฮียไปไหนหมดเนี่ย
ไอ้สัตว์มาดิ
เหี้ยของจริง
ซ่อมไหมซ่อมไหมซ่อม
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
อะไรอ่ะเอาเพื่อนกูไปตีกันตรงนั้น
ไปไป
เอ้าทำไมซ่อมไม่ติดวะ
มา
ติดไหมเนี่ยมันซ่อมไม่ติดครับแป๊บนึงซ่อมไม่ติดผมบั๊กเปิดท้ายรถไม่ได้
ว่างไหมครับคันนี้ว่างไหมต้องไปแล้วครับคันนั้นบัส
ฮัลโหลเอาคันนี้ไปหน่อยเออเอาศพไปหน่อย
วันนึงขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อน
พี่บอสพี่บอสพี่บอสมานี่ก่อนพี่บอส
เล่นไปกับ SC นะ
ว่าเอาแท็กมาได้ไหมรถผมไม่น่าไหวอ่ะ
แท็กอยู่นะครับ
เนี่ยแท็กอยู่ข้างนอกแท็กอยู่ข้างนอกผมเรียกให้แป๊บนึงตอนนี้
เอา มาเลย
เอากี่กล่องน้อง
สามอัน
ขึ้นมาเลย
อยู่กับทีม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เบา
ไหนเพื่อนอยู่นะออกไปก่อนก็ได้ครับ
ไปเปิดโต๊ะไปเปิดโต๊ะไปเปิดโต๊ะเปิดโต๊ะเปิดโต๊ะไป
อุ้มได้ไหมครับเนี่ยฮัลโหลเขา
ว่าไงครับว่าไง
ไหวใช่ไหมไหวใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไหวไหมครับไหวไหม
ไหวไหวไหวเดี๋ยวค่อยวนกลับที่เดิม
ยึดได้เว้ยพวกเรายึดมันได้เว้ย
ไม่น่าอยู่อ่ะ
พวกเรายึดมันได้เว้ย
ไม่มีวอล
แยกกันหมดอ่ะเดี๋ยวผมรอกดเชิญ
นักใช้ได้ผมเลย
รวมแลบครับยื้อไปก่อนนะครับเพื่อนน่าจะยังไม่มา
5 เดือนแล้วแววแวว
มีแต่โคอีอ่ะข้างในอ่ะ
คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
มีรถดีๆไหมข้างในกลับมาเลยนะขี่ไปก่อนเรื่อยๆเลยแต่อย่าวนนะครับอันนี้ศพ JK นะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเพื่อนเขาจะจำจุดได้ขี่เลยก็ได้ ระวังกลางเมืองนะ ตอนปฏิกลางเมืองแตกแล้ว
เซ็งว่ะนึกถึงกบอ่ะเออเหมือนคนลงรูปอ่ะไอ้เหี้ยตอนแรกกูว่าขี่ไอ้พ่อของกบอ่ะพ่อของกบอยู่อ่ะแล้วกูก็ไปขี่ลูกของกบแทนอ่ะไอ้สัส ตอนเนี้ย กู
เขารวมไหนอ่ะดูได้หน่อยได้ไหม
ขี่ ตอนแรกกูขี่พ่ออยู่อ่ะ จักกะหมดอ่ะ
จับสาหร่าย
อุ้ยสูสีว่าคะแนนสูสีจัดอ่ะเออไม่เออสูสีจัดอ่ะไอ้เหี้ย สูสีจัดอ่ะ สูสีจัดเลย
ไปวนกลับไปทางแลบแล้ว
ได้
นี่แหละที่เขาบอกว่าแพ้อ่านก่อนลอลิงงองู555
อยู่แลบยังถึงแลบยัง
2 เดือนแล้ว
เออเตรียมข้าวไว้ด้วยเตรียมข้าวไว้หน่อย เออถามใครก็ได้เดี๋ยวกูกำลังจะวนไปแลบ กูอุ้มลุงอยู่ เดี๋ยวไปเอาข้าว เออ
กูอุ้มอยู่โทรมาทำที่อะไร
กลับแลบแล้วไปแล้ว
ไม่เออล้านเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณพอร์ตด้วยนะครับ
พวกเราใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นตำรวจเมื่อกี้เยอะ
นั่นนั่นพวกเรา เบาเบา
หน้ากากด้วย
เนี่ยมึงบุกมามึงไหวเนี่ยไอ้เฮียมึงสั่งทีมดิ
มีใครอีกไหม
มันมีในรถอ่ะ
มึงสั่งดิเฮีย เฮียเราไปแท็กด้วยสัตว์ เนี่ยมันไม่มาบุกกันวะ
รอแล้วออกซ้าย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 
Hey, wake up.
ฟังกูนะจะไปนี่ ถอด mark ได้ปะ ถอด mark ที่ถอด mark
ไปไหน
นี่เล่นในนี้ ข้างล่างนะ ในรู
คือตรงไหน
จะเอาชัวร์ในอุโมงค์ไหม ได้ปะเนี่ย ไปแล้วก็
เที่ยวตำรวจ
ขึ้นอยู่นะคันนี้แต่ก็ไม่ค่อยมีเบรก แต่ช้า ไม่มีถังนะกูไม่มีถังนะ
ไหนผมก็ไม่มีเหมือนกัน แต่เต็มถังอยู่
เล่นในรูอะ
มันคือรูไหนอ่ะ
อุโมงค์ใต้เมืองไง ไหวไหมเนี่ย เบา ไม่รู้นะ
ตอนแรกเคยไปอยู่ในเมืองป่ะวะน้อง
ขวามือ ยื้อได้นานอยู่
เหมือนผมฟังไม่ชัดศพใครนะขออีกที
ศพลุง
ชัดเลย
กูเป็นคนหอย
<laughs> ชัดเลย
save เยอะ
ลุงเลิงแหละ
ๆคิดเหมือนกูแหละ
ใช่ไหมลุงเลิงใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรลุงทอม
ข้างในยื้อได้เยอะได้นานอยู่ ว่าอุ้มอยู่อุ้มอยู่ เออ ไอ้ด่าอันนี้ไม่เอาตรงนี้มันสั้น ถอยเข้าไป ซ้าย
แล้วพี่ให้ผมมาเล่นท่อแล้วผมไม่ค่อยเตียน
เล่นไปก่อนเลยถ้าไม่ไหวเดี๋ยวกูขับให้ ก็รวมที่เดิมแบบ ค่อยๆขี่ไม่ต้องขี่เร็ว
นักใจหน่อยดิพี่
อยู่แลบรวมแลบกัน เพื่อนโดนเยอะมากเลย
จริง
แล้วก็ขับยื้อข้างในไว้นานๆถ้าหลุดออกไปข้างนอกแล้วใช่ปะไปยื้อข้างนอกสัก2-3 นาทีแล้วก็วนกลับมาใหม่เห็นปะ
อือฮะ
ค่อยๆขี่คันนี้มันลื่น
3 เดือนละนะบบบ
ผมขอข้างนอกดีกว่าวะท่อไม่ไหววะ
แต่พอเข้าท่อพี่วนให้พี่ขับ
โอ้
ไปท่ากลับปะ
ยังผมอยู่ในเมืองป่ะวะ
เพื่อนเราอยู่ใกล้ๆนะตรงเนี้ย วกกลับได้นะเว้ย
โอ้ยเย้ย <laughs> ข้างหลังเลย
ใช่ปะ ตามปะ ไปยาวๆเลยลากไปสนามบินแล้วก็วนกลับมา ลื่น
ฮะ
มันลื่นคันนี้มันลื่น จะอยู่ข้างบนถนนนาน ถ้าได้ศพ JK ตามกันไว้ หาที่ลงรุนเลย
แก๊งเราน่าจะโดนหมดปะ น่าจะโดนหมดอ่ะ
ไปไหนอะ จริงมีไลฟ์เหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
ไลน์เฟซไอจี ฉีก
อีก
ฉีกไปล่ะ
รถมันช้าอยู่ตรงเนี้ยเจออยาก เปลี่ยนรถมันช้าตรงนี้
พวกกันพวกกันพวกกัน
เห็นไหมเห็นไหม กูบอกแล้วมันช้าน้องไปแยกเลยฉีกกว้างๆตามมานะ มีปืนนะระวังนะ ไปเลยฉีกกว้างๆฉีกบนถนน ไปเลยยาวๆเขามานะ เดี๋ยวฉีกขึ้นเขา ยาวเลย เขาวนเขาเห็นเรา ไปน้อง เลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด หยุดเขาก็จะจับเคส
เจอแล้ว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 
เฮ้ยมาคุยกันดิ
ยาวเลยยาว
ม่วง
เขาตามเพื่อนแล้วนะดากอย่าวนน้อง ไปยาวๆ ตลอมาแล้วอุ้ย ของเคสอยู่ตรงนี้ ไปน้องยาว กูบอกมึงว่าอย่าวนน้อง
รถแม่งถึกมากอะครับเป็นลังกาไปทีเดียวแม่งยังไม่ผ่าน
ตรงที่กูบอก JK ถ้าเป็นเคสของ JK ห้ามวนเลยไหมครับ อาจจะตามช่วยกันไว้มาก ไปลงรู หลังโลกอยู่
หัวใจผมเต้นตึกตักตึกตัก
ไม่มึงฟังกูดีเวลากูบอกอ่ะมีรถตามมานะ เออมึงอย่าวนถ้าเป็นเคส JK ถ้าตรงไปแลบไปได้เลย รถแรงมากไอ้ทัก หาชี ฉีกตูดแล้ว
โอ้ยใจเย็นครับ
อันนี้ก็ JK มา
ต้องก่อนต้องวนโทษทีครับเราเลี้ยวตัดไอซีเบรกไม่อยู่ครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอากล่องไหม
อะไรครับ
เอาครับพี่
กระเป๋าเลยครับ
1344ครับ
ครับ
พี่เฉยพี่เฉยขับมารอขับมารอพี่
ก็เลยเราบอกให้
พี่ช้างขอกล้องหน่อย
กระเป๋า
1344
ไม่รู้แรงหรือเปล่า
ไปแลบไม่ได้นะ ชนไหมเนี่ย
ฝั่งซ้ายแตก
โอ้โห
ไปไหน รอไอ้คนเปี้ย
ฮัลโหลพี่แถวบ้าน JK
ไปไหนมึงจะไปไหน
หน้าขวาแตกสวย เหลือหลังขวาหน้าซ้าย
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
หลังขวาแตกเหลือหน้าซ้ายเราเดี๋ยว
มาจัดการให้ตลอหลบเลย น่ะมันโง่มันโลกแล้วน่ะตลอไม่ต้องตลอไม่ต้องยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวยิงยิงยิง
เดี๋ยวไม่ได้แล้ว
ลาจาง
พังดิอย่างเงี้ยพังดิมึง
โชคดีโชคดีโชคดี บาลัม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 
เอาไอ้อย่างงี้ไม่พังดิ
ไอ้เหี้ยนัดเดียวพอนัดเดียวพอนัดเดียวพอไอ้สัส
เฉย thank you ศพนะ
ชุบชุบลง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  ชุบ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 
ตำรวจ BAPC ไหมสวยครับ
โอเค
เพื่อนไม่มีรถ
นึกว่าจะเฟี้ยวไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
เพื่อนไม่มีรถ ตาเอ๋โอ้ลุง
โอ้พี่
ไม่เจ๋ว่าลงไปส่งเลยเจ๋งเมื่อเดี๋ยวนี้เลย
ไปกับจอเลยนะครับ
นี้เลยลงมาเดี๋ยวไปส่งรถให้ขึ้นรถมา
พี่ไป
มีอาหารว่าอาหารโดนปล้นขออาหารด่วนเลย
มีครับมีครับ โอเคลุงแม่งวนเกือบอ้วกเฮีย
ผมรอดเลยนะครับเฮียผมรอดเลยนะ
เคลุงรอดแล้วครับ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง